รู้สึกรู้สึกดีใจเราจะเป็นเกียรติมากที่ได้มาเป็นเล่นเอร์ของแบรนด์กีโตนะแบรนด์กีโตนี่ก็เป็นแบรนด์ที่เราสวมใส่มสาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นชินมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วยิ่งเราได้มาลเลพเพซนในสิ่งท,ที่เราใช้จริงสิ่งที่เราเคยสมัมผัสมาจริงๆริยิ่งเป็นความภูมิใจของเราแล้วยิ่งแบรนด์กีโตเนี่ยเขาอ,อยู่มานานขนาดนี้แล้วเขาเลือกเราเป็นบิสเนสเซอร์แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากทีใจดีใจมากครับแบบไม่ได้คือเราก็ไม่ได้เจอแฟนแฟนนานแล้วเราไม่ได ดีมากค mm hmm. รับเอฟโฟลก็จริงๆมันทําให้เราได้เหมือนได้ได้ลองท้าทายในบทใหม่ๆแล้วก็จริงๆในแง่ของการขับที่เพิ่มมากขึ้นผมว่าก็ได้แฟนคลับ่นระดับสูงเข้ามเป็นเด่นเลยยิ่งต่างชาตินี่ก็ขึ้จากเอฟโฟล์เยอะมากด้วยครับคิดว่าคิวไอโฟล์ต่างชาน่าจะเป็นเหมือนปัจจัยหลักในกันที่ทำให้ช่วงหลังยอดฟอร์มสูงขึ้นด้วยแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมครับจริงๆแบบ ไม่ว <Happiness. S 2> kind of ่าจะน้องดิวน้องวินหรือแบบน้องตูอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบยอดซองซึ้นเป็นมดเลยผมคิดว่าเป็นเรื่องดีมากๆที่พวกเราทุกคนได้เข้ามาอยู่ในตัวเจองหลายคนชมว่าไปเรื่อนี้แบบว่าเปนน่ารักมากเป็นยังไงบ้างดีใจครับดีใจก็เห็นเห็นคอมเมนต์อยู่เหมือนนกัเพราะว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างซิกบนบาทเหมือนกันจัดสารวัตรที่มีความขึ้นขื่นนิ่งๆมาเป็นตัวทามที่ค่อนข้างจะเอเนอร์เจติกแล้วก็มีความ เด็กน้อยอะไรเงี้ยก็เราก็ทำกันบ้านหนังเหมือนกันเพื่อทางออกมาดูแบบดูไม่ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปเลยก็ดีใจที่แฟนๆชอบแล้วก็บอกว่าทางของทางเรที่พูดปากง่ายยากมากเลยยากครับจริงๆกับบทนี้ผมคุ่มเพลมากๆเหมือนกันครับยิ่งตัวทำเนี่ยมีแบทกราวที่ค่อนข้างต่างกตัวผมมากไม่ว่าจะเป็นในแง่ของชีวิตเด็กครอบครัวที่เขาแบบเป็นแบบว่าด้วยลำดับต้นๆของโลกอะไรเงี้ยคือพวกบุคลิกพวกอะไรเราก็ต้องไปปรับใหม่ขมงวิธีการคิดก็ต้องปรับใหม่หมดแต่ก็ยัง มีซีนคอมเมดี้ที่มันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยที่เราจะต้องแบบทุนกันบ้านเยอะก็ต้องปรับมาให้หมดเหมือนกันก็เป็นเรื่องที่ทำงานยากมากเหมือนกันทุกคนจะทักที่แบบเหมือนแบบ่าตัทามีผู้ที่ถูกในยเสริใช่ไหมล่ะเวาแบบว่าเขาผมว่ามันผมค่อนข้างเข้าใจเขาคือคือตัวทามเขาค่อนข้างจะเป็น f l u e n นในภาษาอังกฤษมากกว่าแล้วก็เวลาเขาเขาเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงเขาพยายามอยากจะใช้สำนวน ทยแต่เขาจะพูดผิดอะไรเงี้ยเราเราก็เราก็ตามบทไปแต่แต่คิดว่ามันเป็นความรู้สึกเขาก็น่ารักดีครับในในในเวร์นี้ขอบคุณที่มาดีมากวีขึ้นแน่นมีเจ้าพ่อที่ดีที่สแล้วไม่บังดีใจจริงๆรู้สึกขอบคุณทุกๆแบรนด์มากกว่าที่ให้ความเชื่อมั่นในตัวผมครับผมก็จะพยายามเริ่ไปเซ็นทุกๆแบรนด์ให้ได้อย่างเต็มที่ที่สุดครับก็ขอบคุณทุกแบรนด์มากๆที่ไว้ใจ ครับในปีนี้นะครับตอนนี้ก็กําลังถ่ายทําอยู่2เรื่องจะเป็นมีเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องคืนนับดาคมผมเล่นกับพี่ใหม่ลาวิกาแล้วก็จะมีเป็นเป็นซีรีส์สั้นๆเป็นตอนแบบเป็นตอนเป็นตอนที่อยู่ในซีรีส์ใหญ่เรื่องนึ่งในชื่อคูโดเดย์ครับเล่นกับตั้นแล้วก็ฝันถ่ายทำสองเรื่องด้วยรับแต่ก็เดี๋ยวปลายปีคิดว่าเราน่าจะได้มีคาลาบาลใหม่คาราบาลแรงด้วยครับเจนสัน <G ül> ที่รับประกันได้คือระเบัยงนี้จะมีความเป็นตัวผมมากๆเลยครับเราตอนนี้เรากําลังพยายามกลมให้มันให้มันกลมให้มันกลม,มกลม่อมอยู่แต่คิดว่าภายในปลายปีนี้น่าจะได้ฟังเ่ินแน่นอนรหรือยังทีส่วมีส่วนร่วมมากๆากครับระเบัยงนี้คือด้วยความที่เป็นระบัยงแรกของเราด้วยเราก็ตั้งใจอยากจะให้มันเป็นเราที่สุดเป็นสิ่งที่เราชอบที่สุดเลย <S <S ครับก็บคือผม, <S <S ผมเริ่มตั้งแต่ต้นน้ําถึงปลายน้ําเลยับอนี้อย่างใช้คิดว่าถ้าได้ฟังเงินน่าจะเป็นต้นปีนได้แต่พยา,ายามทำให้ทนปลายปีนี้ เซอร์ไพรส์บคาณค่ะขอบคุณครับ